สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพัชจะพามาทำถุงใส่กระถางต้นไม้สำหรับแขวน นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระถางห้านิ้ว นะคะ น่ารักน่ารักไว้แขวน ผนัง ได้นะคะ พัชจะใช้เชือกฟอกนะคะ ตัวนี้ พัชจะใช้เชือกฟอกนิ่มนะคะ เราจะเริ่มต้นกันเลยนะคะ ด้วยการคล้องโซ่ อ่าคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สอง สองนะคะ แล้วก็พอคอ พอคอสิบสองหลัก นะคะ อ่ะนะคะ เราจะพอคอแบบนี้ไปสิบสองหลักนะคะ อ่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง อ่ะแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงตรงกลางนะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็มา X ปิด อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็พอคอนะคะ ทำ V นะคะ ทำ V ไปจนรอบนะคะ V ก็คือพอคอลงหลักเดียวกันนะคะ ทั้งหมดก็จะได้ เป็น ยี่สิบสี่ หลัก นะคะ อ่ะนะคะ เราจะทำ V จนรอบนะคะ หลักที่ยี่สิบสี่นะคะ และเราก็เอกปิด แถวที่สองแล้วนะคะ ขึ้นแถวที่สามนะคะ ถักโซ่สองนะคะ แล้วก็ลง พอคอนะคะ ตัวนี้เราจะถัก V นะคะ ถัก V สลับกับพอคอนะคะ แถวที่สามนะคะ ถัก V สลับกับพอคอนะคะ อ่ะนะคะ เราจะสลับแบบนี้จนจบแถวนะคะ เราจะถักแบบนี้จนวนรอบนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่เอาไป แขวนโชว์ในห้องตกแต่งห้องนะคะ เนาะพัดก็แนะนำเป็นต้นไม้ ฟอกอากาศไว้ในห้องได้เลยอย่างพวกลิ้นมังกรนะคะ เนาะ อ่ะนะคะ แล้วก็ถ้าใครกลัวนะคะ กลัวขึ้นราก็คือการรดต้นไม้ต้องเอากระถางออกจากถุงก่อนนะคะ อ่า ออกจากถุงผ้าที่เราถักนะคะ แล้วก็ไปรด รดน้ำพอชุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่แล้วก็แขวนใหม่นะคะ อ่า นะคะ เราทำมาสลับจนรอบนะคะ แถวที่สามนะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น V นะคะ นะคะ แล้วเราก็จะปิด X แถวต่อไปนะคะ ก็ขึ้นโซ่สองนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่ นะคะ เราก็จะพอคอสองหลัก แล้วก็ V นะคะ นะคะ พอคอสองหลัก แล้วก็ V นะคะ อ่า V แล้วก็พอคอสองหลัก ก็ V นะคะ อ่ะนะคะ เราจะสักสลับแบบนี้จนวนรอบนะคะ อ่านะคะ ขึ้นแถวที่หกนะคะ เราจะพอคอไป สามช่องนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ แล้วเราก็จะ V นะคะ แล้วก็จะถัก V หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็พอคอไปอีกสาม นะคะ แล้วก็ V แล้วก็ พอคอ ไปอีกแปดหลักนะคะ สี่แล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะพอคอเตะอ่านะคะผ่านสามแล้วก็ปลดมาไว้สองนะคะ แล้วก็พอคอ ตัวนี้เราจะเป็นการลดห่วงนะคะ แล้วก็รวบ นะคะ พอคอค้างไว้นะคะ แล้วก็รวบ เราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะคะ สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ อ่ะ นะคะ พอ สิบสาม หลัก เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนรังนกนะคะ แล้วก็ อ่ะ นะคะ พอคอไปแปดหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อ่านะคะพอคอมาแปดหลักนะคะ หลักที่เก้าเราก็จะถัก V นะคะ V หนึ่ง แล้วก็ พอคออีกสามนะคะ สอง สามนะคะ แล้วก็ V นะคะ แล้วก็พอคอ ตรงช่องสุดท้ายเราก็จะพอคอลงหลักนี้เลยนะคะ ก็ X ปิด อ่ะ นะคะ แถวต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ พอคอสามหลัก แล้วก็ V นะคะ ก็พอคอสามหลัก แล้วก็ V นะคะ แล้วก็พอคอไปหกหลักนะคะ หกหลัก นะคะ นะนะคะ พอพอคอไปหกหลักแล้ว นะคะ เราก็จะเริ่มลดห่วงนะคะ พอคอครบหกหลักนะคะ เราก็จะเริ่มลดห่วงนะ นะคะ ลดห่วง ก็คือพอคอแล้วก็รวบนะคะ ครั้งที่หนึ่ง พอคอ สองหลักแล้วก็รวบครั้งที่สองค่ะ พอคอ สองหลัก ก็รวบครั้งที่สาม พยายามดึงมือให้เสมอนะคะ ครั้งที่สี่ นะ เราต้องใช้นิ้วดันช่วยนะคะ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด นะคะ พอสิบเอ็ดหลัก เนาะ เราพอคอมาสิบเอ็ด สิบสองหลัก นะคะ รวบมาสิบสองหลักนะ งานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เริ่ม เนาะ งานเขาก็จะเริ่ม งุ้มเข้า นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยจัดส่งนะคะ แล้วก็พอคอไปหกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หกค่ะ อ่ะนะ แล้วเราก็จะ V นะคะ V แล้วก็พอคอสามค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ V นะคะ หนึ่ง แล้วก็พอคอจนจบแถวนะคะ แล้วก็ X ปิดค่ะ อ่ะ นะคะ งานเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆ รังนกนะคะ แล้วแถวสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้าย เราจะถักพอคอวนรอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะถักพอคอจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ นะคะ เมื่อเราถักพอคอมาจนรอบแล้วนะคะ X ปิดเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่สิบห้านะคะ ทำหูแขวน ทำที่แขวนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ อ่ะ งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้โซ่สิบห้า แล้วก็มา X ปิดนะคะ X ช่องถัดไป กับชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็จะถักเป็น X รอบ ตัวหูแขวนนะคะ สอง สาม สี่ เราจะถักยี่สิบนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็จะปิดย้อนกลับ อ่านะคะ ย้อนหลักกลับมาตรงจุดเริ่มนะคะ อ่านะคะ เราก็จะ คล้องเข้าแบบนี้ ดึงชิ้นงานให้แน่นนะคะ มัดให้แน่นเลย นะคะ แล้วก็เก็บไหม นะคะ อ่า งานก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็หาต้นไม้เล็กๆมาใส่แขวนได้เลยนะคะ